เบื่อไหมครับ เบื่อไหมครับ วันนี้นะครับผมมีผลไม้แบบใหม่มานำเสนอนะครับผมคือ Devil Fruit ผลไม้ปีศาจนะครับ Devil Fruit นะครับผมผลไม้ปีศาจหรือผลไม้ต้องสาปนะครับ เกิดจากด็อกเตอร์เปรมดีเพื่อนของเรานี่เองนะครับผมสติก็ไม่ค่อยมีเอ่อแต่นี้ก็กลับมาแล้วนะครับ ผลไม้นะครับผมมีสีสันที่สวยรูปเป็นเกลียวดูออกได้ง่ายนะครับ เอ่อตอนนี้นะครับผมมีเซลล์ที่สุดหล่อนะครับผมมานำเสนอผลไม้ของเรานะครับ ซึ่งมีอยู่สองชนิดนะครับ เซลล์ครับเชิญครับ
ผลกูลูกูลูเป็นผลไม้ที่ช่วยให้จำลักษณะเด่นผลไม้ชนิดนี้คือมีผลเป็นสีส้มแดงและยังเหมาะกับคนที่ขี้หลงขี้ลืมคนที่ความทรงจำสั้นผลไม้ชนิดนี้ช่วยได้ครับผมแล้วก็ผลกูลูกูลาเป็นผลไม้ที่ช่วยให้ลืมลักษณะเด่นผลไม้ชนิดนี้คือเป็นสีน้ำเงินครามและยังเหมาะกับคนที่ลืมแฟนเก่าไม่ได้ลืมเรื่องราวในอดีตไม่ได้ผลไม้ชนิดนี้ช่วยได้ครับผม
อืมเหมาะเนาะ
กลุ่มลูกค้าของสินค้านะครับผลกูลูกูลูเหมาะกับคนที่ขี้หลงขี้ลืมความทรงจำสั้นผลไม้ชนิดนี้ช่วยได้แล้วก็ผลกูลูกูลาเหมาะกับคนที่ลืมแฟนเก่าไม่ได้ลืมเรื่องราวในอดีตไม่ได้ผลไม้ชนิดนี้ช่วยได้ครับผมเหตุผลที่เลือกนะสินค้านี้อยู่ในโลกการ์ตูนคือพิเศษมากแล้วสินค้าจะสุดยอดแค่ไหนถ้ามันได้ออกมาจากการ์ตูนอยู่ในชีวิตจริงครับผม